สวัสดีครับ ผมณัฐพงษ์พลสุดดีครับ ชื่อเล่นชื่อบอส ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องฟิตเนสของมหาวิทยาลัยกรุงเทพครับ สาวๆแถวนี้ ชีเด็ดจริง สวยๆกันทั้งนั้นเลย ผมเราชอบจริงๆเวลามาอยู่ที่นี่ไลฟ์สไตล์ของบอสก็เป็นคนลุยๆ adventure ชอบเล่นกีฬามากเนี่ยว่างๆบอสจะเข้ามาอยู่ที่ยิมที่เนี่ย ไปตีเทนนิสบ้างเตะฟุตบอลบ้างกับพรรคพวก เป็นกีฬาที่มันสุดๆสำหรับผู้ชาย ตำแหน่งที่ได้รับจากการประกวดของ CLEO นะครับ คือผมได้ The Best Six-Pack Bachelor ครับ 2013 ครับผม ที่ผมได้รับเลือกเป็นหนุ่ม CLEO หนุ่มโสดในปีนี้ก็คงเป็นเพราะ skinhead อย่างนี้มั้ง หัวโล้นโป้งเหน่งโป้งเหน่งเงี้ยกวนๆ ตาอย่างเงี้ย <laughs> ตีๆคงไม่มีใครเหมือนแล้วมั้งครับ บรรยากาศตอนประกวดนะครับโหตื่นเต้นน่าดูนะ คนเยอะมากเลย ที่สำคัญผมไม่เคยประกวดอะไรอย่างนี้เลย เป็นครั้งแรกของผมจริงๆครับ ความรู้สึกของผมที่ตอนที่ได้รางวัล The Best Six-Pack นะครับ ก็คงจะเหมือนตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นมาก มีความสุขด้วย ดีใจอะ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วย เห็นรุ่นพี่คนอื่นๆ นี่ตัวใหญ่บึกๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณครับที่ใครที่ช่วยโหวตผม ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมหลังจากที่ผมได้รับตำแหน่งนะครับ มีคนมาขอจับซิกแพคก็มีฮะ จริงๆแล้วบอสเป็นคนเขินนะแล้วเจออะไรอย่างนี้ก็ยิ่งเขินเข้าไปใหญ่ การดูแลรูปร่างของผมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกิน กับการเล่นฟิตเนสนะครับ เช้าก็กินตามปกติ กลางวันก็จะลดคาร์โบไฮเดรตน้อยลง มื้อเย็นก็จะตัดพวกคาร์โบไฮเดรตไปเลยครับ แล้วก็จะอาศัยการเดิน การ cardio แล้วก็ เล่น weight ประจำ เวลาว่างไม่ได้ทำอะไรก็จะเอามาเข้ายิมอยู่ในยิมตลอดเลย ช่วงหนึ่งผมเคยแข่งเทนนิสครับ หัวเข่าผมเจ็บครับ ไปผ่าตัดหัวเข่า เหมือนว่าเลิกเล่นเทนนิส เลิกแข่ง ไม่ใช่เลิกเล่น เลิกแข่งครับ มันว่างอ่ะ ไม่ได้แข่งเทนนิสแล้ว มีพี่ที่เล่นเทนนิสมาก่อน เขาก็ชวนมาเล่น weight อะไรอย่างนี้ ก็เลยมาเข้ายิมผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วก็ เอาดีกว่า เข้ามาเล่นกีฬาเลยดีกว่า ทุกส่วนในร่างกายของผมก็สำคัญหมดนะครับ และซิกแพคมันได้มาก็เพราะความอดทน มีวินัย ใช่ครับ กว่าจะได้มามันก็ยากพอสมควรนะ ใช้เวลาอยู่ครับ เป็นหนุ่มโสดของ CLEO ยังไงก็ต้องโสดครับโสดแน่นอนสเปคผู้หญิงของบอสเหรอ บอสว่าขาวมั้ง น่ารักดีขาสวยๆหน่อยหุ่นดีขอให้มีเหตุผลนะครับแล้วก็เข้ากับที่บ้านผมให้ได้เข้ากับพ่อแม่แล้วก็น้องชายผมได้ผมรักที่บ้านอะผมรักครอบครัวผม ฝากถึงน้องๆนะครับก็ การออกกำลังกายการเล่นฟิตเนสหรือกีฬาทุกกีฬา ดีหมดครับไม่มีอันไหนที่ไม่ดีอยากให้หันมาดูแลตัวเองกันเยอะๆทำอย่างอื่นนะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์